สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวของแอดพลอย เลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมา เข้า 2 ตัวนะครับ ก็มาครบบนเลยเนาะ หวยออก 979 แนวทางของอาจารย์มี 9 กับ 7 นะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือ 8907 นะครับ 8907 วันที่เป็นวันที่งวดใหม่ชัดเจนแล้วนะครับ 1/2 2567 ตามนี้ทุกท่านเด่นบนเจ้าสัวเลขเด่น 4 ตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนแบบ 4 ตัวของแอดสามรัฐ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ อุ๊ย ขออภัย จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้นมีเลข 9 นะครับ มีเลข 9 งวดใหม่ได้ 5682 ทุกท่าน 5682 เด่นบน 4 ตัว 1 กุมภา 67 แอดสามรัฐนะครับ แต่ก่อนเคยลงให้อยู่เนาะ มาพักหลังก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง เลขวิ่ง 2 ตัวของแอดพันข้าวเหนียว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์มีเลข 7 ขึ้นไปบนนะครับ เข้าตำแหน่งหลัก 10 ใบนี้ผมก็ลงให้งวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 6 กับ 8 วิ่งบนล่างเลขวิ่ง 2 ตัว งวดใหม่ได้ 6 กับ 8 นะครับ แอดพันข้าวเหนียว ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยนะจ๊ะ แนวทางของแอดคนบนฟ้าพารวย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 9 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 1/2 2567 สูตรหลักร้อยนะจ๊ะของอาจารย์งวดใหม่ได้ 97 58 03 แล้วก็ 14 นะครับ 97 58 03 14 ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางสนบนเดินดีเลขเด่น4ตัวของแอดกลม สูตรของอาจารย์ได้4 5 6 7ทุกท่าน4 5 6 7อีกข้อมูลหนึ่งของแอดกลมใบนี้เป็นข้อมูล10หน่วยล่างเลขเด่น4ตัว สูตรของอาจารย์ได้2 5 6 7นะครับ2 5 6 7ถัดมาจะเป็นแนวทางสนบนสูตร2ของแอดปุ๊รินทร์งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข9 9เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าทุกท่าน ไล่เรียงดูได้เนาะ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้7 8 9ทุกท่านเดี๋ยวผมขยายให้ดูเพิ่มเติม สนบนสูตร2ของอาจารย์ได้7 8 9นะครับ7 8 9ตามนี้วันที่นะครับตรงนี้1/2ถัดมาครับอีกหนึ่งใบ ใบนี้เป็นข้อมูลสูตรล่างนะครับ สูตรล่างมาตัว งวดที่ผ่านมาสูตรล่าง ใบนี้รูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข6งวดใหม่ได้3 4 5ทุกท่าน3 4 5มาพร้อมกับเลขชุดนะครับให้มา3ชุดมี51 52 53ด้านล่างก็มี4 6 8 9 1ทุกท่านประมาณนี้เนาะ แนวทางของแอดปุ๊รินทร์นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักหน่วยบนของแอดคนใต้สายด่วน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข9งวดก่อนหน้านั้นมีเลข4งวดใหม่ได้6 7 8 9 0 6 7 8 9 0ตามนี้ครับหลักหน่วยบนแอดคนใต้สายด่วน6 7 8 9 0ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนนะครับใบนี้สูตรเด่นบน2ตัวมาตัว สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้7กับ8ทุกท่าน7กับ8 1/2 2567ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดแพนแพนใบนี้เป็นข้อมูลสูตรร้อยบน2ตัวมาตัว สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้9กับ0นะครับ9กับ0เป็นข้อมูลใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ของอาจารย์เนาะ ใบนี้จะเป็นแนวทางสูตรเด่นบนครับเลขในตาราง เลขในตารางด้านบนขออภัยเลขในตารางด้านบนของอาจารย์ได้06ข้างล่างได้88นะครับ เลขชุดของอาจารย์ให้แนวทางเด่น8มาทุกท่านเลขชุด3ตัว ก็จะมี068กับ088ครับ2ตัวมี0868แล้วก็88ตามลำดับแอดแปนแปนพารวยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ4ตัวของแอดวูดงวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีเลข6นะครับหวยออก61งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้5679เด่นล่างแบบ4ตัวของอาจารย์ได้5679นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของ TWC ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง อาจารย์ให้เลขเด่นมา3ตัวนะครับมี5 6 7เลขชุดก็อยู่ด้านหลังทุกท่าน ชอบเลขเด่นตัวไหนก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ แนวทางเลขดับของอาจารย์ได้เลข8นะครับ สำหรับข้อมูลล่างงวดก่อนใบที่ผมลงให้นั้นหลุดไปทุกท่าน เข้าแต่ข้อมูลบนนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์งวดก่อน มี97ตรงนี้ครับ97 3ตัวนี่ผิดไปตัวเดียวนะครับใกล้เคียงอยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน เลขวิ่งของอาจารย์ได้7กับ8ครับ เลขดับได้เลข5สูตรของอาจารย์ ชุด3ตัวชุด2ตัว สังเกตให้ดีจะมีชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ด้วย เลือกดูเอานะครับแนวทางของ TWC มาต่อกันที่ แนวทางของอจอยทุกท่าน 1/2 2567 ชุด3ตัวของอาจารย์ ก็จะมี884 476 578แล้วก็518นะครับ2ตัวมี84 76 78แล้วก็18สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไป ใครรอแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี97นะครับมาเป็นตัวกลับเลขเด่นก็มีเลข9ที่เข้า3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 8 กับ 9 นะครับ เลขชุด 2 ตัวก็จะมี 89 80 81 99 90 แล้วก็ 91 จัดไปทุกท่าน แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ของแอดมุกงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เลขชุดของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่ทุกท่าน ก็จะมี 79 อยู่ 2 ชุดเนาะประมาณนี้นะครับ ผิดไปตัวเดียว งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์หลักร้อยได้ 0 กับ 1 หลัก 10 ได้ 8 กับ 9 หลักหน่วยได้ 7 กับ 8 ชุด 3 ตัวอยู่ด้านล่างกลุ่มหนึ่งนะครับ ชุดเด่นก็จะอยู่ด้านบนทุกท่านฝั่งทางซ้ายได้สูตร 98 2 ตัวมี 09 98 แล้วก็ 80 อีกฝั่งหนึ่งได้ 187 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 18 87 แล้วก็ 71 ตามนี้ครับแนวทางแอดมุกเนาะก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ